สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม JLB นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิว รองเท้าโล่ฮาโลวีนกันนะครับ <coughs> ผมปิดมาแล้วนะ ผมปิดมาประมาณ 5,000 กว่าเพชรได้ รวมกับเสียตังค์นะครับผม เสียแค่ไหนนั่นเหรอ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเสียแค่ไหน ไหนวะ นะครับ ตามนี้นะครับ อันเนี้ย แล้วก็ไม่รวมกับไอ้99ที่มันให้เปิดตอนแรกนะครับ ยังไม่พอนะครับ อันนี้อีก2แพ็ค อันนี้อีก2แพ็ค อันนี้อีก2แพ็คครับ แต่ละอย่างคือแบบ นะ วันนี้เราจะมารีวิวในตัวของเอื้อยแล้วกันนะ มันเล่นละ มัน เอ้ย พูดผิดขออภัย มันเล่นได้หลายตัวนะครับ ลิ้นพันหน่อยช่วงเช้านะ พอดีตัดอัดคลิปตอนเช้านะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นอีกเซตหนึ่ง เอาเป็น กูยงไหม เอ้ย กูยงอะ ทุตสวรรค์กูยงไหม มีฮยองก็ได้นะครับ เดี๋ยวเอาเป็นอันนี้แล้วกัน จะมาเล่นเซตของไอ้เซตหมีด้วยนะครับ นี่ เอ้ย ไม่ต้องหมี มีหมีก็ได้นะเซตเนี้ย เดี๋ยว ผมเอา ถอดอันนี้ทิ้ง แล้วก็รองเท้าโล่ไปแทนได้ เดี๋ยวแป๊บนะ ผมขอจัดเซตก่อน เอาเป็นแม่เหล็กก็ได้ที่จริง ใส่แม่เหล็กไปดีกว่า น่าจะดี นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ เดี๋ยว เซตแรกผมน่าจะเล่นเป็น เซตนี้ไปก่อนแล้วกัน นะครับ หน้านี้แหละ <coughs> มาเลย ขอลองมาอีกครั้งหนึ่งนะ รีวิวตาแรกแพ้ แพ้ แพ้ โลก็ไม่ค่อยจะออกดีด้วยนะ ประเด็นอะ ของใหม่จริงวะเนี่ย โอเค เจอกับดักเคที่นะครับ คนแรกอีกแล้ว <coughs> เอาเมืองนี้ก่อนนะ น่าจะดี โอ้โห แล้วแม่งจี้80ผมไม่ขึ้น โอเค ได้ชาร์จโล่แล้วรอบนี้นะครับ ดีหน่อย ไปไหนดีอะผมสองได้ปะ โอเค ชาร์จ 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 ไม่ชาร์จ 7ได้ไหม โอเค โอ้ย นี่ก็รีบๆทอยดิเฮ้ย รอจนง่วงเลยเนี่ย 12ก็ไม่ได้ด้วย 2 4กลับมาดูดของก็ไม่ได้ งั้นก็3 4ไปก่อน เจริญ ลูกเต่าอะไรครับเนี่ย ผมมีอีกรอบหนึ่งไหม มีอีกรอบหนึ่งนะ เราจะมาลองเสี่ยงดูดกันนะครับผม โอเค ดูดมาหนึ่งทีแล้วก็ชาร์จโล่ไปนะครับ ถือว่าสวยเลยช็อตนี้ มาตรงนี้ แล้วเราก็จะกลับมาดูดเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะ ได้ชาร์จด้วย รอบนี้เกมน่าจะอวยเรานะครับ โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถือว่าคุ้มละ ไม่งั้นเนี่ยน่าจะแตกแล้วนะครับ เนี่ย หมวกน่าจะหมด เห็นไหม ผมไม่น่าแตกง่ายๆนะครับ ของกันเยอะ พระคุ้มครอง แน่ไง ออกมาไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ ไว้ตรงนี้กันละกัน มีตัดการ์ดไหมวะเนี่ย ได้ มีตัดการ์ดอยู่นะครับ โอ้นี่ก็ทอยดีจังเลย เดี๋ยวผมจะ12ไปละกัน โอ้โห แล้วก็ไม่เด้งด้วยประเด็นนะครับ 80% จริงปะเนี่ย โลก็ไม่ชาร์จนะครับ แล้วมันก็แบบตักกันหน้าละ ยังแล้วกัน เดี๋ยวผมไปตรง7ดีกว่า มาตรงนี้ โอเค ดูดมา แล้วเราดูดไม่ขึ้นเหรอครับเนี่ย โอ้ แล้วมันออกดีจังเลย ไอ้หุ่นกระป๋องเนี่ย 70 โอ้โห แล้ว 80 ของผมเมื่อก่อนนี่ไม่ออกเลยนะ ไอ้หุ่นเหี้ยเนี่ย เหี้ยเธอนะหนวก ห่วงเธอนะเนี่ย ไม่ใช่เลยหรอกครับ จะพูดแบบมุกเฉยๆ ไม่ได้ถอยสักที โอเค ออกมาไม่ค่อยสวย จี้ออกดิวับ เออ มันต้องอย่างงั้น พอนุ่ม มาตรงนี้ มาดูดซะหน่อย อ๋อ มีป้องกันนะครับ รอบนี้แหละ ตาผมเอาจริงแล้ว แตกสักทีนะวันนี้ แตกไหม ตัดการ์ดไปหนึ่งทีพะหนุ่ม นี่ ตัดการ์ดพร้อม แจ๋วนะครับ มานี่เลย ไม่ทรงไม่สร้างไหนละ ยังไงก็จะแตก โอ้ ป้องกันออกอีก ทำใจแตกหรือยังครับพ่อหนุ่ม นี่ครับ การมีโล่มันก็ดีอย่างนี้นะครับ แนะนำนะ ให้ทุกคนมีนะครับ สำหรับโล่นะครับผม โอ้ แล้วก็ไม่เด้งด้วยประเด็น มาตรงนี้แล้วกัน นี่ วาร์ปรัวๆนะครับผม ที่ผมจะจบก็ได้ แต่ผมยังไม่อยากจบที อยากแบบล้มละลายอะไรเงี้ย ไง โอ้ ไม่น่าเล่น วาร์ปกับเมืองตัวเองเฉยเลย ได้ เดี๋ยวแบบ 2-4 ตรงนี้ก็ได้ ดูดมาอีกทีนึง ป้องกันออกอีกนะครับ จบแม่งเลยแล้วกัน ไอ้ห่า ตายยากตายเย็นนะครับผม ก็สำหรับการรีวิวจี้รองเท้าโล่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ผมไม่เล่นกับเอื้อแล้ว มันจะนานไปนะครับ ก็ควรมีนะครับ ควรมีนะครับ ใครที่ไม่มีควรมีนะครับ อย่างยิ่งเลยนะครับ เป็นจี้เมตาเลยก็ว่าได้นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม